ใหม่เจริญปุระสร้างคฤหาสน์สม 50 ล้าน เรียกได้ว่าชื่นชมว่าน่ารักชื่นชมความสามารถสำหรับใหม่เจริญปุระดารานักร้องรุ่นใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงที่มายาวนานกำลังจะตามความปรารถนาในใจที่ สำเร็จเพิ่งจะสร้างบ้านหรูอลังโตเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วและจนทำให้แฟนคลับ และแฟนคลับแต่ละคนนั้นไปทราบข่าวที่เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบบ้านใหม่และเจอใหม่เจริญปุระนั้นทั้งหลังจากที่ปลูกอยู่ในไกลบ้าน ของคุณแม่และเนื่องจากกลางกว้างขวางนั่นเอง ด้านเปิดตัว บ้านใหม่โตเป็นได้อลังการและครั้ง นี้ก็มีความรู้ว่าอลังการ แต่ก็อบอุ่นและอยู่แล้วดี และมีเทศเนียนตั้งแต่ประตูรั้วเธอเล่าว่าจะได้มาไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าดูทหารนั้นแล้วไม่เหมาะสมกับการสร้างบ้านละแวกนั้น หากใครมีตรวจแล้วจะเป็นที่พักอาศัยสูงสุด อย่างเช่นคอนโดและจะช่วย สวมดวงชะตาได้ดี และว่าจะต้อง แก้เคล็ดที่บุก ชุดใหญ่นั่นเอง ใหม่ชุดใหญ่จนทำให้ไม่สามารถสร้างบ้านหลังนี้ได้จนเสร็จนั้น ส่วนตัวบ้านก็มีข่าวว่าสวยงามได้สิ่งอะไรศิลปะแต่ตกแต่งไปด้วยมีรูปปั้นและการกางเขนที่ต้นไม้ที่สไตล์อังกฤษนั่นเองที่ประดับด้วยเพียง ฝันว่า10 กว่าปี แต่วันนี้ก็ฝันนั้นเป็นจริง เรียกว่าหายเหนื่อยไปเลย วันนั้นเป็นความภูมิใจที่ติดต้น มันดูใหญ่ เพราะว่าภาพมันก็หลอกหลอนอย่างที่ เราบอกว่าถือว่าเป็น รางวัลของชีวิตที่ชีวิตที่ทุกๆคนนั้นอยากจะเอ็นดู เพราะว่า เห็นเรากำลังจะสร้าง บ้านมาตั้งแต่ 30 กว่าปีแล้ว คือเราก็จะเคยมีบ้านแต่ก็จะเป็นหลังเล็กๆขนาด รัฐ อยู่ไม่ต้องอยู่บ้านบนดินนั่นเอง คุณพ่อเองก็เคยเห็นในแต่ก่อนคอนโดและก็บอกว่าลงมาอยู่บนดินเถอะ และเพราะว่าสุดท้ายแล้ว คนเราก็ต้อง กลับมาสู่พื้นดินว่ายไม่ถึงมาถึง 100% และก็ต้องมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบนั้นก็เลย ไม่ไปแล้ว ก็เลยยอมกลับมาอยู่ เมืองไทยและก็นี่แหละสาว เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าตัวเองรวยแล้วไงไม่ต้องถึงจะบอกเลย แต่ว่าก็เรียกว่าเป็นคุ้มสุดๆคุ้มสุดตัวเลย แต่ยังคงต้องร้องเพลงและต่อกันไป ไปในที่สุดวันนี้ก็มีแล้วเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังแรกที่ของใหม่จริงๆค่ะ และสิ่งที่เราได้รับก็คือความสุขและ ที่รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้แม่ มีความตั้งใจจะดูแลแม่ในวันที่ฉันเป็นจริงแล้วค่ะ นี่ค่ะที่เหมือนอยากจะทั้งหมดอย่างมาจากหาด เนื้อแรงงานของเราเองจริงๆนะคะ ตัวจริงและไม่ยอมนะคะ เพราะว่าใหม่เองก็ต้องเจ็บ เจียมตัวและจริงๆคือตั้งใจจะเป็นบ้านสวนสักพักที่เริ่มหันไปมองว่ามันเป็นบ้านสวนใช่ไหม